แหม
เอา
เธอทายละสิ
เออเอาก้ระบอกให้เขาทายเนาะ
โอ ย บางนึงผันว่า ฉันอัพคลิปแล้วก่อนแจ็คกี้ผันว่า โอ้ยบ่ผ่านเด้อไม่รู้มาเด้อพี่น้องก็บักขับเผานั่นนู่นนี่อือ
เอาเฝ้าต่ำผู้อยากก็อยากอยู่น้ำลายแตกพากพากแล้ว
นี่ บางนึงบ่เว้าแจ็คซี่เลยพี่น้อง
นั่นสนใจแต่คลิปได้สิบ่แสบบ่นัว
แซ่บแซ่บ
ใส่หยังแน่แล้วล่ะ
ระดับแจ็คกี้จะยัง
ใส่หยังเข้าไปแน่แล้ว
เขาตะบงไอ้ซ้อพี่น้องซ้อกับบอดแล้วสิกิน
ตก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 
ไม่ตก อันนี้บ่ได้เต้นเลยพี่น้องโตมันสั่นมันเลยแต่เตี้ยนหอดข่อยนะคะ เสียดายไว้บักกอกมะกรอกไม่มี สู้มาโคกยาดสู้มาเบิงในโคกนี่
ซูมเตี่ยอ่ะสูตรเตี่ย
เออ นี่เห็นไหมสีมะเขือเทศนะคะ
โอ้เธอเทียดแซ่บปะนี่ขย้อน ผู้สาวเธอมักหัวปักหัวปั่มแล้วเนาะ
ผมมันบ่เกี่ยวฉันบ่เคยเห็นเขากินเขากินจักเทีย
เตี่ย
เออไมแต่ได้ซื้อกินต่อ
อืม
สิไปเฮ็ดให้มันยากอย่างเสียเวลาเนาะนำกัน
อื
อืม
ม
เนาะแม่
อืม
มาบักสมตีนแกมันก่อมาปาดใส่หามือเอ้ย
โอ้ยเบิ่งดีๆอยังฟ้าวปะนั่น
เอาเถอะก็บอกฉันฝ้าวเนาะ
ล่างไปมือล่างไป
ล่างแล้ว
อนามัยยืนมอ
อนามัยที่สุดเลยบ่อนามัยมันจะกินได้สิเนาะอันนี้น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าผีบ่อยากค่ะ
อืม
ผีก็ไม่อยากค่ะ แต่คนชอบเพราะว่ามันอร่อย
ปลานำปลาแดกคนแห้ง
แดกข้นๆคนก็นี่กับบ่มีแล้วค่ะ
หอมอ่ะ กินหอมทะลุจอเลย หอมจริง ๆ ค่ะ
นัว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 ปลาร้าคูครัวปลาร้านัวตัวแม่
พี่น้องขา แฟนๆขาจะกี่เธอลืมใส่อหย่างบอ
มันจะอย่าง
ผงนวลแหม
โอ้ยฉันใส่แต่บักตำบักพริกที่แรกคุณบักหลายนึงเอาใส่อีกก็ได้เอา
นาน เฮาสิจ่อเบิ่งอยู่ว่าว้ายน้ำกระโลนตัวเนาะ
อหย่างแห้งนัว
มันกระโลนตัวเนาะ
กิน มันอหย่างสิมาลน
ผม
กินผงชูรสเยอะๆ มันให้เรามีฮอร์โมน
เต้
อืมอืมเสียหมอโหลดหมอเรียนมา
เอาอสมอเสียเพิ่น
ยาโสหมอ อันนี้เส้นมะฮุ่งนะคะ นี่
อืม
ต้องฝานเส้นยังไงสิมันจะแสบเลยพี่น้อง
นั่งกินผู้เดียวนึงบ่เบิดนั่งกับบ่บ่เจ้าบ่เอามาไว้ที่ไหน
คันฝานเส้นน้อยมันเละอืม
ไม่ได้
วันนี้ครัวเราทำอะไรกินเหรอแม่รัก
ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่สมุนไพรค่ะ เอาเบิ้งนี่ในโคกเดี๋ยวจะแซ่บกระดอกนี่เนี่ย เนี่ย
ว่าว่าทำไงแม่นั่นน่ะ
อืมอืม
เอาบ่ทันได้เข้มอยู่ติ
อืมสูตรมันต้องมีน้ำปลาซิมก่อนปากฉันก็จางว่ะ
ปลาแดกบ่พอ
ไม่บอกซิมเหมือนกันถ้าซิมกันในอัด
ซิมบ่ได้อะ
มาห้าสิบปอนด์เอามา
บ่บ่เป็นหยังเธอซิมเลย ฉันบ่กินดอก
เอาซิมมันเป็นน้ำปากฉันบ่ถ้ากินกาแฟมาไหม
บีบบีบแซ่บอยู่แต่ว่าบีบนะขันคนมักสม
พอดีปะ บีบของน้าสีกบ่
อีกนิดนึง
ฮัลโหล เปิดสปอตมอนิเตอร์หน่อยครับ
สีกหนึงบ่ หืมมันบ่
อืม มันจะได้เผ็ดสมเปรี้ยว
อ้าว
ฮัลโหลครับ
สามรส
เดี๋ยวเดี๋ยว
เผ็ดสมเปรี้ยวเนี่ย
สาม
เผ็ด
สามรสเจ๊
อะไรครับ
สองรสตัวนี้
เอ๊ะว่าอะไรสวัสดีครับ สวัสดีครับ
หืม
ประกาศถึงทางแล้วก็เวทีอ่านั่งล่างแล้วก็ที่จอนะครับเมื่อนี่สถานที่มันลดลงมากกว่าไรที่นี่มืออื่นก็เดินทางไกลครับ
โอ้โอ้โอ้
ว่าจริงๆแล้วสถานที่มันสะดวกเขาเอารถมาใส่ของเลยมันก็ถือว่ามีปัญหา
ว้าแต่เสียบครับ
ปัญหามันคือรถเขาลงมากกว่าไรที่นี่ตีสามตีสามเริ่มเก็บฉากเก็บจอเก็บนั่งล่างเลยนะครับ แต่ว่าเขาก็รับไปเรื่อยๆจนนอนตีห้าเวลาแต่ว่าฉากขั้นไฟขั้นที่สองขั้นสลิดนี่คือยกเลย
สิได้คลิปส่งกันขึ้นรถบ่เนาะมื้อนี้คือสลัมไก่แท้
แล้วก็ นั่งล่างทั้งหมดนะครับฉะนั้นน้องๆที่นั่งอยู่
อืม
เธอก็เรียนนำตัวเนาะ
นั่งอยู่ใต้นั่งล่างก็คือตี
สอเล่าอัน บ่ได้ไปน้ำฮ้อนในน้ำมูเนาะ
ตีสองนี่เก็บของออกมาเด้อเอาไปอยู่ในเต็นท์อื่นก็ได้เต้นเต้นอื่นจะเปล่าเก็บนะครับไอ้เต้นเต้น
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเอาไปให้ซอนะคะ
ปิดไหมหรือว่าจะเดิน
ฝน เต้นฝนจะเปล่าเก็บเด้อเดี๋ยวให้น้องๆเขาเขาอยู่ก่อน
เดินก็ได้
ไป
น้องๆที่อยู่ใต้นั่งล่างนะครับ
สอนดิบ่วงเอาไป
นั่งล่างที่เก็บลงก่อนนะครับ นั่งล่างจอแล้วก็ฉากตีสามเลยเก็บเลยครับแล้ว
แจ็กกี้เธอบอกทางฉันนะเด้
พี่น้องมันลม
ตีหามัน
อย่านแต่บ่ได้คลิป <laughs>
โอ้ย
โอ้ยใครอยู่
พี่น้องคือสถานที่หมันคือน้ำท่วมเลย มันหัวกระบก
อืมเกือบแม่นเฮาบ่ได้มาแสดงหยังวะมื้อนั้นอ้ายยังเว้าอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิได้มาแสดงให้เพิ่น
อ๋อแม่ครัวฝากมาเรื่องเรื่องเขานะครับแต่นี่เขาเหลือเขาจะกินเขาเหลือก็เก็บใส่ถุงไว้แล้วก็ครับ
รอด
เอาไปเห็นในร้านอุ่นตอนประมาณตีสี่เราสิเริ่มมาอุ่นเขาแล้วเขาจะกินนะครับเขาเหลือเขาเหนียวนะครับ
เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง
เพราะว่ามือมือเต้านี่ไอ้งานรอเบิ่งเนี่ยเห็นหลายอยู่
อ่าทุกอย่างมีการวางแผน จะมาถ้าเล่นงานไกลจั่งซี้
ถ้ากันกับถวยโค้งไว้
เอาสรุปว่าได้กินหมูกระทะติวันนี้
นะครับราคาคือตอนเขาออกงานในตอนเขาแจกถวยแจกจานแล้วให้รับผิดชอบตัวเอง เพื่อที่จะบ่ต้องไปใส่โป๊ะแต่ทีนี้บางคนทำหายทำหายก็ต้องซื้อเองนะครับ เพราะว่าแจกแล้วซื้อเองรับผิดชอบเองการอ่าช้อนจานถ้วยนะครับ เพื่อที่จะมารับอาหาร
ซอน่าอร่อยมากเลยดู
คือ เขาก็บ่อยากใส่โฟมบ่เป็นอย่าง
เอาผู้เจ้าบ่กินข้าวตอนนี้บ่
หนึ่งเรื่อง
ผู้ใด
คือบ่หาแนวกิน
เปลือง
อ้าย
ฮะ
โดยใช้เหตุสอง
บอกอ้ายเขาเจ้าน่ะบอก
เออ
เอานี่ดี
ซึ่งมันสกปรกเก็บเวทีออกถวยโฟมโบกโลกอยู่
ขอมันไก่อยู่ขั้วมันต้มสมุนไพรไหม
บ่
เออมีตะคาตะขิงกับตะไคร้อย่ากินพอมันสิเสียงใจ
จากที่เขาซื้อของข้างนอกมากินมันก็สกปรกอยู่แล้ววันนี้มีโฟมจาก
นี่ดิ
แจ็คกี้จะซื้อมาติ
ขั้ว
บอแม่นพี่เอซื้อมา
เข้ามาแล้ว ปีใดที่ใส่โฟม
พี่เอซื้อมาให้อัน
ย่ามมือเก่าอย่าอายออก
เธอสิแอบเนียนติ
เอา
จากบ้านงานแต่มันหกหลาย
ครับ
ป๊าด
นี่ดิ
นะครับ
แจ็คกี้ฮักซอครับพี่
ฉะนั้น
รับกิน
น้อง
ผู้ใดบ่มีถ้วยบ่มีจาน
สิคะซอรับประทานเลยค่ะซอ
บ
นี่คือ
กินเยอะๆนะ
าด
ต้องหาซื้อเองเลยนะครับมาแจก
คะ จะได้มีแรงวันนี้โอ๊ย
อุ้ยอย่าเพิ่ง
ให้แล้ว
สูตรเด็ดเลย
มันสิมันสิเช้า
ถ้วยจานช้อน
นี่
เย็น
นะครับต้องเก็บรักษาเอา
โอ้ย ย่านซอบ่ได้กินจ้า
นะครับแล้วก็เขาให้ตรงขึ้น
กินนี่ซอต้องกิน นี่นี่อันนึงนี่
กินแม่แต่ข้ามเดียวข้ามเดียวเพราะว่าปีนี้อึด
อันนี้ของอาย
เนี่ยเห็นบ่
เขาเว้าน้ำท่วมหลาย
เอาซ่อนอันเดียวก็ได้น้องมึงจะป้อนกันเอา
เขาก็สิแพงนี่
โอ้ย
เอา
ช่วงนี้ก็ให้แน่มันเป็นงานเจ้าภาพ
เอา แซ่บมันต้องแซ่บเอาเก้าอี้อยู่เสียหลายให้มานั่งเร็วๆนี่
อ้ายได้เขาจากเจ้าภาพ ช่วงก่อนที่เขาออกงานมายาวนี่
ซอจะนั่งนี่เด้อซอเด้อ
อ่า
อือ
สามสี่ปีแรกไปซื้อเขาเกือบทุกงาน
หนังลองเมืองเนี่ยมันเดียง
อุ้ยเป็นตะเดียงอยู่เด้อ
เลย นะครับ
เบิ่งนี่
ฉะนั้นเขาก็ต้องแพงต้องคุ้ม
ขาขาหักแล้ว
เธอเอา
ค่า
มันสิมีมันสิมีอันหนึง
ขาไหมเนี่ย
อ่อน
เธอเอาขาบ่เดียงแหม
นะครับเขาเขากินแล้วคันกินในอิ่มให้แน่นให้อยู่ในท้องนี่เพราะว่า
เจ้าก็จับถือคือเจ้าของให้ตัว
เอา
เพราะว่าคันมันเหียหรือมัน
เจ้าก็จับไป
คันเขาตั้งใจเจตนากินนี่มันบ่ถูกนะครับเราต้องเอาไปส่งแม่รัฐให้แม่รัฐอุ่น
เออ
เออเขากินอิ่ม
อืม
เอานี่ให้นั่งมองนี่นี่
แล้วคันมันเหลือเราเอาไปเก็บนะครับ
ให้เราจมก่อน
นั่งนี่เด้อนี่
ยังเข้าไป
บ่แม่นว่าบ่
เป็นหยัง
คนสิติดดีแม่
บ่แม่นว่าเมีย
นั่งข้าง
อืม
อยู่
กันหมองนี้เด้อจ้า
เออ
หนึ่งคือเฮายัด
เด้อ
เอาแต่งไว้
ผู้หนึงนั่งข้างซ้ายผู้หนึงนั่งข้างขวา
หิวเสียบเด้อก็บ่ว่าแต่
โอ๊ย
เวลา
ว่า
เอาเขาจังค่อยปิด
ไปกินกับตำบัก
เหลือ
ก็ได้
หุ่ง
เขาเอาไปเก็บ
อา
ยก
นะครับ
จังค่อยเฮ็ดก็ได้
ให้บ่เฮากิน
เอาบ่พัดลมมีอยู่เดะพัดลมหน่อย
เดี๋ยว
โอ้ยเอามายัง
เดี๋ยว
มันร้อนฉันคือเปียกมอดยอดเหรอ
กินหลายๆเด้อซอเด้อเอา
ขอบคุณหลายๆค่ะ
แซ่บตำบักหุ่งเอ้ย ข่อยบ่ใส่ผงชูรสที่แรกนัวเลยเด้อีอัดใส่ใส่ใส่มึงอ่ะมึงอุ้มข่อยใส่ผงชูรสเลยเจ้า
เออ
ข่อยเป็นห่วงสุขภาพของเจ้า
มีอันซ่อนอันอันนั้นบ่เพีย
ตอนนี้หลีบอกตอนนี้ใส่ซอเดี๋ยวไปหาตอนนี้มาไปกินนะเด้อกินเด้อเจ้ากินนี่นี่เจ้ากินของมันไก่แล้วเขาจะกินหมูกระทะ
อ้าเจ้าคือกิน
เอาสิต้มมาให้ดอก
แตกต่างแท้
สิต้มมาให้อยู่เดี๋ยวพี่น้องไปต้มหมูกระทะมาให้เราก่อน
ไป
มันบ่มีซีนมีไข่
ป๊าดแจ็กกี้ฉันลิ้นจนว่าซ่า
หึ
ลิ้นจนว่าซ่า
ถ้าแล้วมึงบอกกูเทลงเทลงเนาะ
เขาหาเขาเสียหากระทะได้แพบแพบแพบ
เออ สิไปต้มมันหมูกระทะก่อนพี่น้องแล้วสิต้มมาให้อายก่อนอายแล้ว
แจ็กกี้เธอคือดีแท้
อายแล้วเสียคันว่ามีเนื้อมีหนังเรากินบ่ได้
บ้านพืชวางผลบ่นี่เจ้า
เรากินเรากินแต่หมูสามชั้นเอ้าฉันดีจังซี่มันแต่ไดอีอาดมึงเอาอยู่เดี๋ยวมึงบอกกูสร้างภาพบ่ภาพที่
แจ็กกี้เธอคือดีแท้
ต่าง
มึงคนเนี่ยซัวมึงเนี่ยเขาว่าให้ข่อยนี่เขาว่าให้ข่อย
เอาฉันดีใจเดะนี่ เป็นห่วงปะนี่
มันต่อแหลพี่น้องมันมันสร้าง
มีขนมกะหรี่ปั๊บมาแจก
เออนี่กะหรี่ปั๊บไม่แจก
ผู้ใดอยากกินยางมาแล้วตัว
กินปุ๊บเป็นกะหรี่ปั๊บ
ผมขนมเด้อ
ขนมกะหรี่ปั๊บกินปุ๊บเป็นกะหรี่ปั๊บเลย แต่พวกใดเป็นกะหรี่อยู่แล้วกินแล้วเศร้าเป็นกะหรี่ปุ๊บตอนนั้นเล่นว่าฉันนั่น
แล้ว เอาเลย กินนี่ยังไม่ได้ใส่กินคนละคำสองคำ
ทุกอย่างเป็นกะหรี่แล่นไปเอาแล้ว เอามาเอามามา
บ่ซ่อนพลาสติกนี่ล่ะจะว่าง
มันกระทายแต่ของเจ้าของเขาบ่ทายกันจังนี้
เอาเลยลูกหยิบเอาเลยผู้ใดกินเอาเออเอากิน
กินได้สดได้ทานให้อร่อยนะ
นี่หน่อยก็กินตามหน่อยมีหลายก็กินตามหลายเด้อ
อืม
ไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกูก็เลยบ่ได้เฮ็ด
ได้แบ่งคอนไว้กินแล้วเสาติ
เลยได้ให้คอนวอยกินล่ะห่านเป้าลาดกู
อุ๊ยอาร์ตขอโทษ
อย่าเสียงบ่มมมันเป็นน้ำมึงนี่ล่ะ
เป้าลาข้อนี่ลูก
ฉันเป็น
เสียงไอ้เนี่ยโตเห็นตีนไก่ แค่นี้แหละพี่น้องบ๊ายบาย
ไปลูกมึงคือสิถือไปหมด
เอา มีสี่คน